ครับผมสวัสดีครับนะครับผมนนท์ประสิทธิ์กิจดาครับนะครับได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับว่านะครับมีหลายท่านนะครับได้โทรมาแล้วก็มาพูดคุยกัน นะครับในเรื่องของคุณสุภาพสตรีนะครับ โทรมาปรึกษานะครับว่าวันนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์หรือสมุนไพรตัวไหนที่ดูแลระบบ นะครับของคุณสุภาพสตรีหรือไม่ในเรื่องของระบบภายในนะครับบางท่านเองก็มีอาการปวดหน่วงท้องน้อยเสียวท้องน้อยนะครับก็ยกของหนักไม่ได้เลยนะครับเวลารอบเดือนมาก็มีอาการปวดท้องเมนนะครับถึงขั้นเป็นไข้เลยก็มีหลายท่านนะครับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตอย่างนี้ครับว่าวันนี้นะครับตัวผมเองนะครับก็ มีสมุนไพรอยู่เช่นเดียวกันและก็ในเรื่องของสมุนไพรในเรื่องของการดูแลระบบมดลูกของคุณสุภาพสตรีนะครับก็มีด้วยกันหลาย ยี่ห้อหลายแบรนด์ในของตลาดนะครับแต่วันนี้นะครับก็ต้องดูนะครับว่าเราจะเลือกซื้อสินค้าตัวไหนก็ลองพิจารณานะครับในส่วนของนะครับสมุนไพรดูแต่วันนี้นะครับในส่วนผมเองนนท์สิทธิ์จินดานะครับวันนี้ผมจะขอนำเสนอนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ นะว่านชักมดลูกตาหมอบุญถิ่น นะครับซึ่งนะครับเรามีโรงงานผลิตสินค้าเองนะครับอย่างใหญ่โตเลยนะครับที่จังหวัดมหาสารคามในส่วนตัวนั้นและขณะเดียวกันนะครับวันนี้นะครับตัวน้ำยาน้ำว่านชักมดลูกตัวนี้จะดูแลระบบภายในของผู้หญิงได้จริงหรือไม่นะครับขวดนี้นะครับขวดใหญ่นะครับราคานะครับไม่แพงนะครับสามารถติดต่อดูได้ตัวนี้นะครับมีสมุนไพรด้วยกันหลายตัวนะครับสมุนไพรเยอะแยะมากมายนะครับที่อยู่ในขวดนี้นะครับสมุนไพรเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวว่านชักมดลูกนะครับ ส่วนผสมนะครับมีว่านชักมดลูกนะครับมีว่านนางคำ นะครับว่านสากเหล็กดอกคำฝอยดอกคำไทยนะครับสมุนไพรด้วยกันหลายตัวมากนะครับ หลายสิบตัวนะครับ20 30 ชนิดด้วยกันนะครับที่อยู่ในนะครับผลิตภัณฑ์ขวดนี้วันนี้นะครับอยากจะแนะนำอย่างครับว่าวันนี้นะครับสินค้านะครับเกี่ยวกับตัวดูแลระบบภายในนะครับก็คือว่านส้มลูกตัวนี้ จริงๆแล้วหลายคนก็ถามผมว่านะครับเอาไปทานแล้วสุขภาพเราจะดีขึ้นจริงไหมนะครับวันนี้นะครับผมจะไม่บอกว่านะครับสินค้าตัวนี้ดูแลของท่านแล้วท่านทานไปคุณหายเลยนะครับจริงๆแล้วสมุนไพรไทยเราครับดูแลเรื่องของมดลูกครับได้อย่างดีเยี่ยมนะได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับชัดเจนครับในเรื่องของดูแลระบบภายในแต่วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของปัญหา สาเหตุนะสาเหตุของการเกิดปัญหาของคุณผู้หญิงเกิดจากอะไร นะครับเรามาทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่ง หลายคนถามผมว่านะครับนี่ทำไมเรามีปัญหาตรงนั้นประจำเลยนะก็จะดูมันก็ต้องดูว่าตัวเราเองนะครับดูแลระบบร่างกายเรามากน้อยขนาดไหนบางคนไม่เคยดูแลร่างกายเลยนะครับแม้แต่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเองคุณก็ยังไม่เคยทานเลยนะครับเมื่อร่างกายเรามีปัญหาแล้วนะครับก็ค่อยคิดที่จะไปรักษา นะวันนี้นะครับผมจะให้นะครับความรู้และปรึกษากันอย่างนี้ครับว่า หลายท่านบอกว่านะครับปวดท้องเมนปัญหาของการปวดเมนมาจากอะไรล่ะนะครับในส่วนนั้นต้นมดลูกของผู้หญิง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวสำคัญ เรื่องมดลูกของคุณผู้หญิงนะครับวันนี้นะครับแม้แต่เรานะครับมีปัญหาในเรื่องของรอบเดือน นะครับปวดท้องเมนนี่แหละ นะครับเราทำไมถึงมีการปวดท้องเมน วันนี้ผมจะถามนะครับว่าทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ผมจะถามว่าตอนนี้ตัวท่านเองอายุเท่าไหร่ นะครับเรามาคุยกันตรงนี้ก่อน นะครับอายุเราเท่าไหร่ วันแรกที่เราเริ่มมีรอบเดือน นะครับอายุเท่าไหร่ นะครับผมสมมุตินะครับว่านะครับ ทุกท่านเองนะครับมีรอบเดือนอายุ15 ปี เราเริ่มมีรอบเดือนแล้วครั้งแรกเลยนะครับ15 ปีนะครับ แล้วปัจจุบัน นะครับปัจจุบัน นะครับอายุท่านเท่าไหร่ นะครับอายุท่านเท่าไหร่ วันนี้ถ้าเกิดว่าตัวท่านเองอายุ35 ปี นะครับนี่คือปัจจุบัน35 ปีแสดงว่าตัวท่านเองนะครับ มีรอบเดือนมาทั้งหมดอยู่20 ปี นะครับมีรอบเดือนมาทั้งหมดอยู่20 ปีตัวนั้นครับวันนี้ผมจะถามนะครับว่า รอบเดือนของแต่ละเดือนที่เรามี นะครับที่มา มันออกหมดไหม นะครับ <laughs> นะครับ ร่างกายเรานะครับขับของเสียนะครับของแต่ละเดือนออกหมดหรือเปล่านะครับวันนี้เราทำความเข้าใจตัวนี้นะครับตัวนั้นครับ รอบเดือนที่สมบูรณ์เลยครับผู้หญิงที่มีรอบเดือนสมบูรณ์เลยนะครับวันแรกก็คือวันเตือนรู้ว่าโอเคนะครับรอบเดือนเราจะมาแล้วนะครับวัน2วัน3วัน4บางคนมีถึงนะครับวันที่4เลยนะครับ2 3นี่จะมามากเลยครับนะครับออกอย่างเต็มที่เลยนะครับวันที่4ก็เริ่มกระปิดกระปอยแล้ววันที่5นี้ก็คือเป็นวันที่หยุดนี่คือครับ5วัน นะครับนั่นคือสุขภาพที่สมบูรณ์มากนะครับแต่นะครับบางท่านนะครับมาวันแรกคือวันเตือนให้เรารู้นะฉันจะมาแล้ว นะครับพอวันที่2ครับเป็นวันหยุดเลยนะครับพอเตือนเสร็จวันที่2มาก็หายไปเลยนะครับมาแค่วัน2วันหรือ3วันเท่านั้นเองนะครับในส่วนตรงนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วถามว่าครับเมื่อมัน มาแล้วมัน ขับออกหมดหรือเปล่าตัวนี้สำคัญครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจนะครับอย่างนี้ครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับว่าตัวนี้ท่านดูนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่านะครับนี่คือมดลูกของท่านสุภาพสตรีนะครับอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ คืออยู่ในลักษณะนี้ตอนนี้ก็คือในส่วนของปีกรังไข่นะครับปีกมดลูกเรานะครับสองข้าง ขณะเดียวกันนะครับด้านนี้ก็คือเป็นช่องคลอดปากช่องคลอดของเรานะครับลักษณะมดลูกที่สมบูรณ์นะครับต้องเป็นลักษณะเหมือนกับตัว V ครับเรียว นะครับอย่างเช่นนี้เวลารอบเดือนเรามาแต่ละเดือนครับเขาก็จะนะครับมีการถ่ายเท รอบเดือนเราออกมาทาง นะครับ ปากช่องคลอดนะครับได้ออกมาได้เต็มที่นะครับในส่วนนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่สมบูรณ์นะครับมันก็จะมีการถ่ายเทรอบเดือนออกมาได้นะครับได้เกือบหมดหรือหมด นะครับร่างกายก็ถูกขับออกแต่บางท่านนะครับที่มีปัญหาการปวดท้องเมนเพราะอะไรครับเพราะร่างกายเรามีของเสียของเก่าอยู่แล้วนะครับที่มันถูกขับออกมาไม่หมดเมื่อรอบเดือนเรามานะครับถึงวันที่รอบเดือนมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการบีบตัวของมดลูกนะครับมีการบีบตัวของมดลูกเพื่อที่จะขับของเสียที่มันค้างอยู่ออก นะฮะออกมาด้วยก็จะทำให้เรามีการปวดท้องเมนนะครับปวดมดลูกมากขึ้นนะครับทีนี้นะครับในเรื่องของมดลูกปกติจะเป็นลักษณะนี้นี่คือปกตินะครับนี่คือสมบูรณ์ นะครับนี่คือเป็นมดลูกที่สมบูรณ์แต่ถ้าเกิดมดลูกไม่สมบูรณ์ล่ะมีของเสียตกค้างเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้ไม่ปกตินะครับ ตัวนี้จะไม่ปกติถ้ามดลูกไม่ปกติของเราครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือมดลูกไม่ปกตินะครับ อาจจะวาดไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มดลูกไม่ปกตินะครับจะเป็นในลักษณะนี้นะครับมีการหย่อนคล้อยนะครับมีการบวมออกด้านข้าง นะครับปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นจากตรงไหนครับบางท่านนะครับยกของหนักไม่ได้เลย นะครับเวลาเราไปยกของหนักนะครับมีการปวดหน่วงท้องน้อยนะครับดึงมาใส่ช่วงนะครับช่วงปัญหาช่วงเอวเรานะครับดึงลงขานะครับนี่คืออาการของนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกคล้อยต่ำมดลูกหย่อนนั่นเองนะครับในส่วนนั้นอาการเหล่านี้เกิดขึ้นจากไหนครับ 1. ถ้าสุภาพสตรีนะครับตั้งแต่เรามีรอบเดือนมา รอบเดือนเราไม่สามารถขับออกหมดนะครับเมื่อรอบเดือนเรามีการตกค้างของเสียมีการตกค้างนะครับก็จะมาตกค้างอยู่ตามนี้ครับ นะครับก็จะมีการตกค้างอยู่ตรงมดลูกสองข้างก็จะเริ่มเป็นแอ่งนะครับปกติมดลูกเรานะครับมันก็จะถ่ายเทแบบสมบูรณ์ในลักษณะนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามดลูกเรานะครับไม่สามารถนะครับถ่ายเทได้มดลูกมีปัญหามดลูกเริ่มหย่อนคล้อยเมื่อมีการหย่อนคล้อยครับมันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นถุงอยู่ด้านข้าง นะครับทำให้หน้าปากมดลูกเรานะครับเหมือนกับปากมดลูกเราสูงขึ้นแต่จริงๆแล้วปากมดลูกเราอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับแต่ด้านข้างของมดลูกเราครับมีการหย่อนคล้อยลงนะครับก็เลยทำให้เป็นถุงนะครับเมื่อมดลูกเราหย่อนคล้อยลงทำให้เป็นถุงนะครับแสดงว่าเวลาของเสียนะครับไหลออกนะครับก็ไหลออก นะครับได้แต่ส่วนที่อยู่ที่นะครับตกค้าง นะที่เป็นถุงที่เป็นแอ่นอยู่นั้นออกไม่หมดนะครับออกไม่หมดเมื่อออกไม่หมดนะครับมันก็จะเกิดปัญหาตัวนี้เกิดขึ้นครับของเสียสะสมมาเรื่อยๆนะสะสมมาเรื่อย เมื่อมีของเสียตัวนี้สะสมมาเรื่อยๆนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเกิดขึ้น นะครับคุณผู้หญิงนะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ นะหลายๆท่านนะครับ เริ่มเป็นแล้ว นะครับยกตะกร้าผ้านะครับซักผ้าเสร็จยกตะกร้าผ้าไปตากกำลังจะยกนะครับไปครับมีการปวดหน่วงท้องน้อยนะเสียวท้องน้อยแล้วครับปวดหน่วงเหมือนกับมดลูกมันจะหลุดอย่างนั้นเลยนะครับบางคนนะครับนั่งยองๆไม่ได้นะครับเหมือนกับมันมีอะไรจะ โผล่ออกมาประมาณนั้นหรือบางคนนะครับไอจามไม่ได้เลยครับไอจามมาฉี่เล็ดนะครับถึงขั้นนั้นเลยนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของคุณผู้หญิงนะในส่วนตรงนั้นขณะเดียวกันเมื่อมีปัญหาตัวนี้เกิดขึ้นครับวันนี้นะครับบุคคลคนนี้นะครับ มีปัญหาแน่นอนครับมดลูกนะครับ มดลูกหย่อนนะครับหรือว่ามดลูกคล้อยต่ำ นะครับมดลูกหย่อนนั่นเองนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับในส่วนตรงนั้นนะครับสองนะครับบุคคลคนนี้เวลารอบเดือนมาแต่ละเดือนนะครับไม่ต้องแปลกครับปวดแน่นอนครับ ปวดท้องเมนแน่นอน นะครับ เพราะอะไรครับเพราะมันมีการบีบตัว นะบีบตัวบีบการรัดตัวนะครับเพื่อที่จะให้ของเสียที่ตกค้างอยู่ขับออกในส่วนตรงนั้นนะครับขณะเดียวกันนะครับยังไม่พอนะครับบุคคลคนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นครับ นะถ้าเกิดเขาไม่ดูแลร่างกายนะครับไม่ดูแลร่างกายไม่ดูแลอะไรเลยนะครับปล่อย นะครับปล่อยตัวเองนะครับไว้นานๆนะครับปัญหาจะเกิดขึ้นนะครับบุคคลคนนี้ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ สังเกตนะครับเวลาเราทานสมุนไพรทานอะไรลงไปเกี่ยวกับ เรื่องยาดูแลระบบมดลูกของผู้หญิงเวลารอบเดือนขับออกมาของเดือนถัดไปเนี่ยเลือดเราจะช้ำ นะเลือดที่ออกมาจะช้ำท่านอย่าตกใจนะครับเลือดที่มันช้ำที่มันออกมาคืออะไรครับคือของเสียนะครับไม่ต้องตกใจว่าไม่ต้องตกใจว่าวันนี้ฉันทานสมุนไพรตัวนี้ไปเวลาทานไปแล้วทำไมมันมีการขับออกมาทำเลือดนะครับเลือดดำปีเลยอย่างนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะดีใจนะครับนั่นคือเป็นการขับของเสียออกนะครับขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดเราไม่ดูแลนะครับสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งของเสียที่มันสะสมอยู่นี้ครับ กี่ปีนะครับถ้าเกิดท่าน35 ปีนะ แสดงว่าครับท่านมีรอบเดือนมาทั้งหมดอยู่20 ปี 20 ปีนะครับ มันก็จะสะสมของเสียและก็เกาะตามผนังครับมดลูกเรา นะเกาะตามผนังมดลูกเราทำให้ผนังมดลูกเราหนาขึ้นนะครับหนาขึ้นหรือบางท่านอาจจะเป็นผังผืด นะฮะ เป็นพังผืดนะครับตามมาครับ บางคนนะครับพอรอบเดือนเราขับออกมาครับมันจะมีเยื่อบางๆนะครับปนออกมาด้วยนะครับลองสังเกตดูนะครับนี่คือเป็นพังผืดเกิดขึ้นนะครับในส่วนตรงนั้นเมื่อมีพังผืดเกิดขึ้นนะครับเวลาเราไปหาคุณหมอนะครับคุณหมอทำไงครับก็มีการขูดมดลูกนะครับทำให้มดลูกเราสะอาด นะครับถามว่านะครับคุณผู้หญิงครับเวลาเราไปขูดมดลูกเป็นยังไงครับ นะสนุกไหมฮะไม่สนุกเลยนะครับเพราะอะไรครับมันเจ็บมันทรมานมากนะครับในส่วนตรงนั้นแต่ขณะเดียวกันนะครับวันนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับลองวิเคราะห์นะครับลองดูว่าวันนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสนะครับถ้าเกิดเราได้มีโอกาสได้ทานตัวผลิตภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับการดูแลมดลูกนะครับลองดูวันนี้ถ้าเกิดผมแนะนำผมก็แนะนำตัวว่านชักมดลูกนะครับของหมอบุญทิพย์นะครับวันนี้นะครับให้ท่านลองทานดูและราคาไม่แพงครับหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับในส่วนตัวนี้แล้วขณะเดียวกันถ้าเกิดพังผืดเกิดขึ้นมันหนามากนะครับทุกเดือนมีการบีบตัวของมดลูกนะครับมีการบีบตัวของมดลูกนะครับเวลารอบเดือนเรามาเมื่อมีการบีบตัวเสร็จปุ๊บนะครับคุณผู้หญิงคงได้ยินนะครับเป็นซีสในมดลูกนะฮะเป็นซีสในมดลูกทำไมเราถึงเป็นซีสในมดลูกได้นะครับวันนี้นะครับตรงผนังมดลูกเรานะครับมันหนา นะครับถ้าเกิดว่าโชคดี นะครับมีการบีบตัวนะครับของเสียถูกขับออกไปแต่ถ้าเกิดโชคร้ายครับช่วงที่มดลูกเราบีบตัวนะครับ ตรงซีสตรงนี้นะครับผนังมดลูกเราเนี่ยฮะมันหนาเนี่ยมีการฉีกขาด นะมีการฉีกขาดถ้าเกิดมีการฉีกขาดจุดใดมีการฉีกขาดครับตรงนั้นอาจจะมีเนื้องอกโผล่ขึ้นมาได้ นะครับอาจจะเป็นเนื้องอกโผล่ขึ้นมาได้นะครับถ้าเกิดว่านะครับตรงนี้ครับมีการฉีกขาดนะครับก็จะมีเนื้องอกโผล่ขึ้นมานะครับบางคนนะครับมีเนื้องอกเกิดขึ้นนะครับ3 เซน4 เซน5 เซนเกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในเกี่ยวกับมดลูกเรานะครับถ้าเกิดว่านะครับมีการฉีกขาดของผนังมดลูกเรานะครับมันก็จะส่งผลให้มีปัญหาตามมาก็คือมีก้อนเนื้อนะครับหรือว่าเนื้องอก นะครับเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับในส่วนตรงนั้น แล้วขณะเดียวกันนะครับคุณผู้หญิงนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดของเสียเรามีเยอะๆนะครับของเสียเรามีเยอะๆในร่างกายเรา นะครับมันถูกขับออกมาไม่หมดไม่ต้องห่วงครับทำไมคุณผู้หญิงถึงมีปัญหาในเรื่องของระบบภายใน นะครับมีกลิ่นนะครับวันนี้นะครับ สิ่งตามมาครับช่องคลอดของเรานะครับ มีกลิ่นครับ หรือว่านะครับว่าเป็นกลิ่นในช่องคลอดนะครับเวลารอบเดือนเรามาครับ เราแทบจะไม่อยากจะเดินนะครับผ่านหน้าเพื่อนๆเลยนะครับเพราะไม่มั่นใจในตัวเองนะครับในส่วนนั้นนี่คือครับมีกลิ่นในช่องคลอดแน่นอนนะครับแล้วขณะเดียวกันของเสียเยอะนะครับเมื่อนะครับร่างกายมีของเสียเยอะนะครับวันนี้นะครับถ้าเปลี่ยนไปได้นะครับ นะห้ามเลยนะสิ่งห้ามเลยคืออะไรครับ ถ้าเกิดเราคิดว่าเรามีปัญหาเรื่องของมดลูกนะครับถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องของมดลูกรู้ตัวเองว่ามีปัญหาเรื่องมดลูกแล้วสิ่งที่ห้ามเลยครับ นะครับห้ามเลย ห้ามดื่มน้ำมะพร้าว นะครับ อันนี้ห้ามดื่มนะครับ น้ำมะพร้าวครับ นะครับห้ามดื่มน้ำมะพร้าวเด็ดขาด ทำไมล่ะนะครับบางคนว่าน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะครับตัวนั้นครับน้ำมะพร้าวเป็นอาหารอันโอชะของจุลินทรีย์ นะครับ วันนี้นะครับเรามีของเสียแบคทีเรีย นะครับแบคทีเรียนะครับ ที่มันสะสมอยู่ในมดลูกเรานั่นคือของเสียทั้งนั้นเลย นะครับแต่ขณะเดียวกันเราดื่มน้ำมะพร้าวลงไปครับร่างกายเราถูกการย่อย นะครับร่างกายเราถูกการย่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ แบคทีเรียตัวนี้มันก็จะดูดซึมซับนะครับในส่วนของน้ำมะพร้าวตัวนี้ไปเลี้ยงแบคทีเรียตัวนี้ยิ่งจะทำให้นะครับมดลูกเรามีปัญหาได้เยอะ นะครับถ้าท่านไม่เชื่อผมนะครับ อยู่บ้านท่านมีตุ่มไหมฮะตุ่มน้ำ นะครับตุ่มน้ำใบใหญ่ๆหรือใบเล็กก็ได้ลองดูนะครับซื้อมะพร้าวมาหนึ่งลูก นะครับซื้อมะพร้าวมาหนึ่งลูกเฉาะครับ เอาน้ำมะพร้าวเทลงโอ่งเลยฮะลงตุ่มเรานะครับเทลงไปเลยนะครับปิดฝาไว้หนึ่งคืน ตื่นเช้ามาลองไปดูนะครับว่าน้ำอยู่ในตุ่มเรานะครับเป็นยังไงครับ นะครับ น้ำจะเสียเลยครับนี่คืออะไรครับนี่คือนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องรักษาดูแลระบบมดลูกเราก่อนให้ดีเรียบร้อยแล้ว นะครับค่อยดื่มน้ำมะพร้าวนะครับวันนี้นะครับอยากจะฝากไว้ว่าน้ำมะพร้าวเป็น สิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดท่านมีปัญหาเรื่องของมดลูกแล้วนะครับให้งดก่อนนะครับในส่วนตรงนั้นนะครับและขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าตัวเราเองนะครับมีอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับที่อยู่ในช่องคลอดเรา นะครับกลิ่นก็เยอะนะครับบางครั้งเราไม่มีความมั่นใจเรียบร้อยแล้วนะครับตื่นเช้ามาหรือว่าทำงานอยู่นะครับมีน้ำ นะครับมีน้ำไหลออกมานะครับ มีน้ำไหลออก มาอยู่ตลอดเวลา นะครับ มีของเสียไหลออกทางช่องคลอดอยู่ตลอดเวลาน้ำขาวๆขุ่นๆนะครับบางท่านคิดว่าตัวเราเองเป็นตกขาวนะหรือเหลือนะครับคิดว่าเป็นตกขาวจริงๆแล้วตกขาวไม่ใช่นะครับ นะตกขาวไม่ใช่นะถ้าเกิดเรามีนะครับน้ำใสๆครับไหลออกมาทางช่องคลอด นะครับบางท่านผู้หญิงบางท่านก็อาจจะต้อง ใส่ผ้าอนามัยรองรับนะครับในส่วนตรงนั้นเพราะว่ามันไหลอยู่ตลอดนะครับวันนี้นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตกขาวนะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเสียครับนะครับที่ร่างกายเรานะครับมดลูกเรารับไม่ไหวแล้วเขาจะขับออกมานะครับขับออกมา ขณะเดียวกันมีน้ำไหลออกมาทางช่องคลอดอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือของเสียนะครับ แต่ขณะเดียวกันไม่ต้องทายนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับมีปัญหามดลูกแน่นอนครับ ช่องคลอด นะครับ ผู้หญิงคนนี้ช่องคลอดไม่กระชับครับ นะครับผู้หญิงคนนี้เกิดขึ้นเลยครับช่องคลอดไม่กระชับเพราะมีของเสียไหลอยู่ตลอดเวลาปากมดลูกเราเปิดอยู่ตลอดนะครับเมื่อปากมดลูกเราเปิดอยู่ตลอดครับก็จะทำให้ช่องคลอดเราไม่กระชับนะครับในส่วนตัวนั้นนะครับคุณผู้หญิงครับควรดูแลสุขภาพตัวเองนะครับในส่วนตัวนี้นะครับและขณะเดียวกันในส่วนของตกขาวนะครับจริงๆตกขาวนี้นะครับจะมีนะครับอยู่เพียงแค่ประมาณ 3-4 วัน ก่อนที่รอบเดือนเราจะมานะครับก่อนที่รอบเดือนเราจะมาในช่วงที่ตกไข่นะครับ1เดือนนะครับแต่ละเดือนผู้หญิงจะมีในช่วงของตกไข่ นะครับในช่วงของตกไข่นะครับประมาณ 3-4 วันนะครับเมื่อไข่สุกแล้วตกไข่เรียบร้อยแล้วนะครับรอบเดือนเราก็ มานะครับรอบเดือนเราจะมาผู้หญิงจะมีตกขาวในช่วงนั้นนะครับช่วงที่ก่อนรอบเดือนมาประมาณ 3-4 วัน นะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าไข่เราสุกในการตกไข่นะครับนั่นคือเป็นการขับในเรื่องของฤดูขาวนะครับตัวนั้นออกมานะครับในส่วนตัวนี้นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับท่านผู้หญิงครับต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าตัวเราเองปล่อยตัวเราเองไว้นานๆครับตัวนี้นะครับเป็นอันตรายมากเลยนะครับขณะเดียวกันวันใดวันหนึ่งนะครับทำไมบุคคล หลายคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพท่านลองนึกภาพดูนะครับว่าวันนี้นะครับของเสียเต็มมดลูกเราเลย นะครับผู้หญิงนะครับทุกท่านนะครับ เวลาเรานอนตะแคงไหมครับ นอนตะแคง เวลาเรานอนตะแคงของเสียที่อยู่ในมดลูกเรามันก็ไหลใช่ไหมฮะ ขณะเดียวกันถ้าเกิดเรานอนตะแคงไปด้านซ้ายมันก็จะไหลมาด้านซ้ายนะครับถ้าเกิดมันไหลมาด้านซ้ายครับ นะครับถ้าเกิดโชคร้ายนะฮะโชคร้าย แบคทีเรียนะครับของเสียเหล่านี้แบคทีเรียนี้ไหลเข้ามาอยู่ใน โพรงมดลูกฮะ รังไข่ นะฮะ มันขยายตัวไหลเข้ามาอยู่ในรังไข่ นะครับ ปีกมดลูกเราเนี่ยนะครับไหลเข้ามาในปีกมดลูกเราอยู่รังไข่แล้วมันไปเพาะเชื้อขยายอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะทำให้นะครับปีกมดลูกเราอักเสบ นะเมื่อปีกมดลูกเราอักเสบนะครับปล่อยไว้นานๆนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้หญิงทำไมถึงต้องนะครับ บางคนโชคร้ายต้องไม่ตัดปีกมดลูกออกไปนี่คือส่วนหนึ่งนะครับเกิดขึ้นจากอะไรครับเกิดขึ้นจากของเสียอยู่ในร่างกายเรานั่นเองนะครับวันนี้ครับขอให้เราได้ดูแลนะครับดูแลร่างกายเราเถอะนะครับในส่วนนั้นนะครับวันนี้นะครับสมุนไพร นะครับสมุนไพรนะครับช่วยอะไรเราได้บ้าง นะครับสมุนไพรช่วยอะไรเราได้บ้างวันนี้ถึงบอกว่าครับสมุนไพรไทยของเรานะครับ ดีๆมีเยอะ นะครับดีๆมีเยอะขอให้เราได้ดูแลร่างกายเราเถอะนะครับยาน้ำว่านชักมดลูกนะครับของคุณหมอบุญถิ่นตัวนี้นะครับจะช่วยดูแลระบบทำความสะอาด นะครับระบบมดลูกของผู้หญิงนะครับได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับช่วยขับน้ำคาวปลาแทนการอยู่ไฟตั้งแต่สตรีหลังคลอดเลยนะครับช่วยกระชับมดลูกให้เข้าอู่ได้ง่ายขึ้นแล้ววันนี้นะครับยาน้ำว่านชักมดลูกครับสรรพคุณของเขานะครับจุดเด่นของสมุนไพรเลยนะฮะของเขานะครับเขาจะมีตัวยาสมุนไพรนะครับหลายๆตัวนะครับที่ผสมผสานแล้วเนี่ยหน้าที่เขาครับเขาจะดึงนะครับช่วยกระชับมดลูก ส่วนที่มันหย่อนคล้อยนะครับก็จะกระชับขึ้น นะครับกระชับขึ้น นะครับส่วนที่มันหย่อนคล้อยนะครับด้านนี้นะครับก็ถูกการกระชับขึ้น นะครับ ทำให้มดลูกเราเข้าอู่ถ้าเกิดว่ามดลูกเรานะครับที่มันหย่อนคล้อยแล้วถูกกระชับขึ้นมานะครับถูกกระชับขึ้นมา แล้วของเสียที่มีอยู่ใน มดลูกเรานะครับเมื่อมดลูกเราถูกกระชับขึ้นของเสียที่มีอยู่ในมดลูกเราตรงนี้ครับถูกถ่ายเทออกมานะครับถูกถ่ายเทออกมาก็ทำให้มดลูกเราสะอาด นะครับ ทำให้มดลูกของคุณผู้หญิงสะอาด เมื่อมดลูกเราสะอาดนะครับสิ่งสกปรกแบคทีเรียต่างๆนะครับที่เคยมีนะครับมดลูกเราสะอาดขึ้นแสดงว่าปัญหาของมดลูกเราครับก็จะ ดีขึ้น นะก็จะดีขึ้นเมื่อปัญหาเรื่องมดลูกเราดีขึ้นนะครับในเรื่องของ นะครับ ช่องคลอดไม่กระชับก็เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะของเสียไม่มีแล้วนะครับมีน้ำไหลออกมาตลอดเวลามีกลิ่นในช่องคลอดนะครับเมื่อมดลูกเราสะอาดกลิ่นก็ไม่มีแล้วครับ นะครับในส่วนตรงนั้นนะครับปัญหาเนื้องอกนะครับตัวนี้ก็ป้องกันนะครับป้องกันกันไว้นะครับป้องกันกันไว้พังผืดนะครับถูกขับออกนะครับอาการปวดท้องเมนก็ดีขึ้นนะครับในส่วนนี้อาการมดลูกหย่อนก็ดีขึ้นครับเพราะว่าตัวนี้ถูกกระชับขึ้นเรียบร้อยแล้วนี่คืออยากจะฝากไว้นะครับคุณสุภาพสตรีครับวันนี้ถ้าเกิดมีเวลานะครับมีโอกาสได้ดูแลสุขภาพของท่านนะครับให้ท่านดูแลสุขภาพท่านเถิดด้วยนะครับว่านะครับสมุนไพรไทยนะครับราคาไม่กี่ร้อยนะครับกับสุขภาพร่างกายของเรา นะครับกับสุขภาพร่างกายของเราวันนี้นะครับตัวนี้อยากจะฝากไว้จริงๆนะครับลองทานดูนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับอยากจะสอบถามนะครับเป็นการส่วนตัวก็สามารถนะครับทักมาได้ทางเฟซนะครับทางเฟซนะครับผมนนท์ประสิทธิ์กิตานะครับในตรงนั้นหรือว่าทางเพจของบริษัทนะครับบริษัท The Star Focus นะครับเข้ามาทางเพจของบริษัทได้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามนะครับผมเป็นการส่วนตัวได้นะครับในส่วนตรงนั้นก็ขอฝากไว้นะครับว่าวันนี้นะครับ ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราตัว ยาน้ำ ว่านชักมดลูกนะครับตามหมอบุญถิ่นตัวนี้อยากจะขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับให้ได้ดูแลนะครับสุขภาพของคุณผู้หญิงนะครับให้มีสุขภาพที่แข็งแรงในส่วนตรงนั้นก็ถือว่านะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลายๆท่านที่ทักเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็อยากให้ผมได้พูดคุยในเรื่องของการดูแลสุขภาพระบบภายในของคุณผู้หญิงให้ฟังนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตทำคลิปนะครับอาจจะใช้เวลาอาจจะประมาณ20กว่านาทีนะครับก็ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนนะครับความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านครับดูแลสุขภาพไว้เถอะครับอย่าให้เป็นก่อนแล้วค่อยรักษา ให้เราป้องกันก่อนนะครับป้องกันไว้เถอะครับอย่าให้มันเป็นเลยนะครับในส่วนนี้สำหรับผมวันนี้นะครับนนท์สิทธิ์กิตาก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านใดนะครับอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อเข้ามานะครับ inbox เข้ามาได้นะครับที่เพจของบริษัทนะครับ The Star Focus นะครับผมนนท์สิทธิ์กิตาขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ